สวัสดีค่ะ มาจ้ามากินลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง อันได้ลูกชิ้นมาสี่ห้าไม้ มาค่ะมากินน้ำยายต่อมค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะ กินลูกชิ้นแอมผัก กะหล่ำผักชีผักกาดหินค่ะ ก่อนกินก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามมาชมให้กำลังใจยายต่อมค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงกันเด้อค่ะเด้อสุผู้ทุกคนค่ะทั้งไกลทั้งไกลทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเฮาสุผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มามาจ้า มากินกับยายต่อมค่ะพี่น้อง คิดฮอดคิดถึงเด้อจ้าเด้อ ยายคิดฮอดเด้อ ผู้อยู่ต่างประเทศก็ได้ มามากินน้ำยายต่อม ลูกชิ้นหมูจ้ะ เครื่องเฮ็ดตุ ช่าง กินเป็นน้ำกล้วยหลามเป็นน้ำคือเก่าพี่น้อง นั่งกล้วยหลานนำ อืม <coughs> เผ็ด แซ่บพี่น้อง เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆในเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ยายต่อมก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ